Curio ของวิเศษอันต่อมานะครับ ชื่อว่า World Banner มันจะเป็นรูปลักษณ์เหมือนธงนะครับ อันนี้เป็นอันที่ เอ่อผมผมให้แบบ ทุกตัวต้องใช้นะ เป็น balance เลย อ่ะความสามารถนะครับ เดี๋ยวผมบอกว่าจะทำอะไรได้นะ เมื่อเราอยู่ในสถานะ Element Surge Element Surge ก็คือธาตุที่อยู่รอบตัวเรานะครับ พิษจะเป็นสีม่วง สายฟ้าจะเป็นสีออกส้มๆ เหลืองๆส้มๆ น้ำแข็งจะออกเป็นสีฟ้าๆ มันจะเป็นละอองตอนที่ธาตุครบนะครับ แล้วจะวนอยู่รอบตัวนะ สักพักหนึ่งแล้วก็จะหายไป เมื่อเราอยู่ในสถานะอันนี้ เราจะตีดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่เราทำได้ และรี ulti ไวขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเกิดเราตี มอนเข้า สองพัน เอาพัน พันหนึ่งดีกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้คิดง่ายๆนะ สมมติ สมมติว่าผมตีมอนเข้า หนึ่งพัน แล้วผมดูดเลือด หนึ่งร้อย หน่วย จริงๆไม่มีใครตี หนึ่งพัน หรอกนะ อันนั้นน้อยไป หมื่นหนึ่งอะ ตีหมื่นหนึ่ง เดี๋ยวตัวอย่างอีกแล้ว ตีหมื่นหนึ่งก็ดูดเลือด หนึ่งพัน แล้วนะ ซึ่ง หนึ่งพัน น่ะ มันเยอะนะ เกาะกับเลือดเราอะ น่าจะมีอยู่ประมาณ ห้าพัน ยิ่งถ้าเกิดธงอันเนี้ยอยู่ในมือของไคลินนะครับ ตอน ulti ในเซตที่ผมเล่นจะปาดอยู่ประมาณ หนึ่งแสนถึงสองแสน นะ ดูดเลือดก็ประมาณ หมื่นหนึ่งแล้ว ซึ่งมันเกินเลือดกับเกินเกาะไปไกลมากๆเลย และอีกทางนะครับ เราก็ฟื้น ulti ได้ไวด้วย อ่ะเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะครับ ว่า ulti มันขึ้นไวแค่ไหนนะ ก่อนที่จะเข้าไปถึงตัวความสามารถของ Curio อันนี้นะ ผมขอบอกออฟแดงก่อนเลยแล้วกัน ออฟแดงของ Curio เนี้ยมันเหมือนกับตัวเจ็ดมากๆเลย เหมือนกับตัว Curio นะครับ เช่น Curio มันต้องการอยู่ในสถานะ Element Surge ถึงจะทำงานได้ ตีดูดเลือดแล้วก็ ulti ไวขึ้น แต่ว่าออฟแดงนะครับ มันมีอันนึงที่ตอนที่เราไม่ได้อยู่โหมด Element Surge มันก็จะทำงานเหมือนกับตอนหลักอันหลักเลย ก็คือเวลาเราธาตุเราไม่ติดอ่ะ หรือธาตุติดอ่ะ มันก็ทำงานเหมือนกันเลย อันเนี้ย เป็นออฟ ออฟแดงที่ดีมากๆเลยนะ ใช้กันทุกคนแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงตัวความสามารถมันเหมือนกับอันหลักเลย ซึ่งผมลองเอาไปเล่นดูแล้ว มันก็ไม่ได้ตีละตีแล้ว ulti เพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละ อ่ะ ผมไม่รู้นะอีกอันนึงเขาจะเอามาทำอะไรนะครับ ผมขอไม่เอาเทียบให้ดูแล้วกัน ธงเนี่ยผมจะเอาอันที่ เอ่อ ไม่อยู่ในโหมด Element Surge ถึงจะทำงานมาให้ดูแล้วกัน เพราะว่าอันเนี้ยมันใช้ง่ายกว่า แนะนำให้ไปหาอันนี้กันนะ นี่นะครับ อันนี้เลย ตอนไม่ได้อยู่ Element Surge นะครับ จะทำงานเหมือนกับตัวหลักเลย ก็จะทำให้เราตีดูดเลือดนะครับ นี่ เนี่ย ก็ผมเล่นเซตที่เพิ่ม เอ ที เค เป็นหลัก ก็จะตีดูดเลือดประมาณ ข้างละ
Blade sharp as ever.
ฮิตละ หกร้อยหนึ่งนะครับ ตีสองทีก็เด้งเลือดพันสองแล้ว อย่างที่บอกนะครับ เลือดมีอยู่ เลือดกับเกาะรวมกันประมาณ ห้าพัน นะ เคาน์เตอร์ทีเดียวก็ได้แล้ว เนี่ย อันเนี้ยจะทำให้เราไม่ตายนะครับ ถ้าเกิดเราไม่โดน damage รัวๆนะ ขอแค่ตีท่าแรงๆอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็น damage อาวุธระยะใกล้นะครับ หรืออาวุธระยะไกลก็ได้ ขอแค่ตีท่าแรงๆก็พอ มันก็ดูดเลือดมาเต็มแล้ว แล้วยิ่งตัวละครบางตัวนะครับ ที่ใช้คู่กับ ulti ได้ เช่นไคลิน จะดูดเลือดเวอร์มากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวผมปาดดูดเลือดให้ดูนะ อ่ะ อ่ะ เลือดผมหมดแล้วนะ ดู ดูเลือดนะ ปุ๊บ เต็ม มันขึ้นแค่ ห้าพัน นะครับ แต่จริงๆมันให้เยอะกว่านั้น อ่ะ เดี๋ยวผมขอปิด ulti เลยกัน ว่า ulti ผมมาไวแค่ไหนนะ อ่ะ เห็นไหม ผมตี ulti ขึ้นมาไวมาก เนี่ย ผมตีขึ้นรัวๆเลย ulti เนี่ย ถ้าเกิดได้ parry จากบอสทีนึงอะก็ขึ้นมาเยอะมากเลย เนี่ยก็เป็นข้อดีของ ธงอันนี้เลยนะครับ แบนเนอร์อันนี้ ธงอันเนี้ยโคตรดีเลย ถ้าเกิดคนที่ยังไม่ได้ทำ curio ของพิเศษ ผมแนะนำว่าให้ทำวันนี้อันแรกเลยนะ มันทำให้ เราเล่นง่ายมาก ไม่ต้องถึงขั้นสีแดงก็ได้ สีม่วง สีทองมันก็โกงแล้ว ถ้าเกิดอยากไปสุดก็สีแดงนะครับ แนะนำเลย เนี่ยตีดูดเลือดโคตรแรงอะ อ่า เดี๋ยวก็ตีให้จบนะครับ เพราะว่า เอ่อ เดี๋ยวคลิปสั้นไป <laughs> เลือดหมดหลอดนะครับ ตีทีละเต็มเลย ulti มาไวชอบมากเลยนะครับ ตัวที่เล่น ulti เนี่ย
I need to conserve my strength.
เนี่ยตีดูดเลือดอีก ใครที่ใช้เจ็ดแบ็คไฟนะครับ สะท้อนกลับเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวแล้ว
That's a hit.
เนี่ยถ้าเกิดผมเอาปืนยิงอะถ้าแพรรี่ผมได้เลือดคืนพันเก้าอ่ะ เนี่ยอันตีผมจะมาอีกแล้วนะ
The blade does
อ่าตีมาเปิดตีครับ ธงดีมาก อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ รีวิวธงนะ แนะนำให้ทำอันแรกเลยนะครับ ของเขาดีจริงๆ ถึงไม่เอาอันตินะครับ เอาตีจุดเลือดให้ ยืนในเกมได้นานๆก็ยังดีนะครับ อันเนี้ยผมแนะนำเลย ออฟแดงนะครับ ขอเป็นอันเหมือนที่ผมมีนะ คือตอนที่ไม่ได้อยู่ใน Element Surge อะ มันจะทำงานเหมือนกับอันหลักที่อยู่ใน Element Surge เลย ก็คือแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่โหมด Element Surge เราก็สามารถตีดูดเลือดหรือ เพิ่มอันติได้ ออฟแดงอันเนี้ยดีมากๆเลย พอเวลาเราอยู่โหมด Element Surge ออฟแดงก็ไม่ทำงาน ออฟแดงไม่ทำงานตัวอันหลักก็จะทำงาน แล้วพอ Element Surge หมดตัวออฟออฟแดงอันรองก็จะทำงานนะ ฟังแล้วดูเหมือนงงๆนะครับ เอาว่าใส่เนี้ยใช้ได้ทั้งเกมเลย โอเคนะครับ ก็ อันนี้จะดูสั้นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าออฟแดงอ่ะมันอีกอันหนึ่งมันไม่เห็นผลอ่ะ ผมเลยไม่เอามารีวิวให้ดูนะครับ เพราะว่ามันไม่เห็นผลเนี่ยแหละ คือเอามารีวิวดูให้ดูไม่ได้ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ